ฮัลโหลวันนี้มีเคสทำสีเส้นผมแบบเยินมากพังมาก แต่เราก็ไม่กลัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ดูเส้นผมลูกค้าจะค่อนข้างแบบแห้งแตกปลายนะคะ ก่อนจะลงสีเราก็มาใช้ทรีทเมนต์เชื่อมแกนดีแฮร์เคราตินก่อนนะ ใส่ตรงปลายผมเยอะๆนะคะ เพื่อเตรียมการทำสี เป็นการรองพื้นทำเคมีนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้รองพื้นทำเคมี เสร็จแล้วก็ต่อด้วยอบไอน้ำก็คือตัวเดียวเลย โอเค ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเลยนะ เพื่อเตรียมสภาพเส้นผมก่อนการลงสีนะจ๊ะ พอลงเสร็จแล้วก็ให้เรา เตรียมสีที่ลูกค้าต้องการเนาะ ดูเนื้อครีมของเขาค่อนข้างเข้มข้นมาก แล้วก็ใส่พอลงสักพักด้วยความเข้มข้นของเขาเส้นผมก็จะเรียงเส้นตรงเลยนะคะ จากนั้นก็ลงสีเสร็จแล้วนำลูกค้ามาล้างนะคะ แล้วก็อบไอน้ำเสร็จแล้วสีที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย เส้นผมก็จะมีความนุ่มเงาเรียงเส้นนะคะ before after ต่างกันมากทุกคน คือค่อนข้างลูกค้าค่อนข้างมีผมที่ช็อตอ่อนแอนะคะส่วนเราก็ไม่กลัวนะคะ ด้วยตัวทรีทเมนต์ของเรา